ถ้าเราจะติดตั้งมุ้งลวดที่บ้านเนี่ยครับเราควรเลือกใช้ เฟรมมุ้งลวดสีอะไรกันนะครับ สวัสดีครับผมปักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับโดยปกตินะครับในการที่เราจะดูว่าเราจะเลือกใช้เฟรมมุ้งลวดสีอะไรนะครับเราจะดูจาก เฟรมของประตูหน้าต่างเป็นหลักนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับเบื้องต้นผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ก่อนครับ ถ้าเป็นเฟรมมุ้งลวดสีมาตรฐานนะครับโดยปกติจะมีสีหลักก่อนนะครับจะมีขาวดำชาแล้วก็สีอลูซิงค์นะครับหรือว่าคนทั่วไปอาจจะเรียกว่าสีเงินนะครับ ในส่วนของวงกบประตูหน้าต่างส่วนใหญ่ไม่สีขาวก็สีดำครับทีนี้ในการเลือก สีของเฟรมมุ้งลวดนะครับผมแนะนำว่าควรเลือกให้เป็นสีเดียวกันอย่างเช่นวงกบประตูหน้าต่างเนี่ยเป็นสีขาวก็แนะนำให้ใช้เฟรมมุ้งลวดเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับเพื่อความกลมกลืนนะครับแล้วก็สวยงามนะครับ แต่ก็มีลูกค้าบางท่านนะครับที่ เขาเรียกว่าใช้สีตัดกันอย่างเช่นวงกบประตูหน้าต่างเนี่ยครับเป็นสีขาวแต่ว่าสีเฟรมมุ้งลวดเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจากผลงานที่เราเคยทำมาก็เขาเรียกว่ามันก็จะทำให้ดูสวยไปอีกแบบนึงนะครับมันก็จะเป็นการตัดกันนะครับก็จะคอนทราสต์กันนะครับ แต่ในปัจจุบันเองนะครับนอกจาก วงกบสีมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำเนี่ยยังมีวงกบสีอื่นๆอีกมากมายหลายสีเลยนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู1สีนะครับตัวนี้เป็นสีที่ไม่ได้มีทั่วไปในท้องตลาดนะครับซึ่งทางเราเองเนี่ยเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะครับ สำหรับสีพิเศษเองเนี่ยครับลูกค้าเองนะครับสามารถ เลือกที่จะทำสีเฟรมพิเศษเนี่ยกับทาง VR-PRO เพิ่มได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมก็แนะนำว่าให้ลองเอาสี ตัวเฟรมมุ้งลวดนะครับสีหลัก4สีก็คือสีขาวสีดำสีชาแล้วก็สีเงินนะครับไปลองเทียบดูว่าตัวไหนใกล้เคียงก็สามารถเลือกใช้ได้เช่นกันนะครับก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับสามารถติดตามสาระและความรู้ดีๆได้จากมุ้งลวด VR-PRO ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ